สวัสดีครับพบเจอกับผมนะครับโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้พบเจอกันในวันที่ 2 เมษายนนะครับคุณลูกค้านะฮะผมจะขออนุญาตทำการรีวิวถ่ายคลิปรถยนต์ในฝันของใครหลายๆคนนะครับผมและนี่ก็คือ Toyota Camry นะครับ รถหรูนะครับผมอดีตค่าตัวล้านกว่าๆนะฮะวันนี้ผมมาจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าในราคาไม่ถึงแสนนะครับในราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ คุณลูกค้าครับรถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ปี 2003 นะครับเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ 2.0 นะครับ 2,000 ซีซีเท่านั้นเองนะฮะ ตัวนี้มันมีอยู่ 2 ตัวนะมี 2.4 กับ 2.0 นะครับคุณลูกค้าจะได้เป็น 2.0 ไปนะครับนะอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยผมว่าอยู่ในระดับที่พึงพอใจเลยนะครับ นะฮะคันนี้ได้เป็นรถยนต์มือเดียวป้ายแดงนะครับคุณลูกค้านะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับรถบ้านแท้เลยนะครับไม่เคยชนไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนนะครับผมและที่สำคัญกุญแจรีโมทนะครับมีให้ 2 ชุดนะครับคุณลูกค้าชุดแรกจะเป็นชุดเดิมจากศูนย์โตโยต้าชุดนี้เลยนะครับและอีกชุดหนึ่งเจ้าของเดิมก็ทำเป็น กุญแจเสริมขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณลูกค้าจะได้เป็นกุญแจรีโมททั้ง 2 ชุดนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับตัวนี้เอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับและที่สำคัญครับคุณลูกค้า ยางทั้ง 4 เส้นคุณลูกค้าจะได้เป็นยางใหม่แกะกล่องทั้ง 4 เส้นเลยนะครับโอ้โหมันคุ้มมากๆเลยนะครับอ่ะเรามาชมบรรยากาศรอบคันกันดีกว่าครับ เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลาของคุณลูกค้านะครับ รถได้ความเดิมนะครับคุณลูกค้าบางๆเดิมๆนะครับไม่เคยชนนะครับ รถไม่เคยชนมาก่อนนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับผมตัวนี้ เครื่อง ดีมากๆเลยนะครับอัตราการเร่งดีมากๆเลยนะครับผมนะฮะเครื่องช่วงล่างดีสมบูรณ์เลยนะครับผม นะฮะ คุณลูกค้าเอาไปเนี่ยใช้งานกันยาวๆเลยนะฮะ นี่เลยครับผมบรรยากาศรอบคันนะครับ สีบางเดิมนะครับ 80% นะครับผมนะฮะ นี่เลยครับผมสวยๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะคุณลูกค้าได้เป็นยางใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ Airbag ABS จัดเต็มเลยนะครับดิสเบรก4ล้อเลยนะครับคุณลูกค้า Airbag คู่นะครับภายในสวยมากนะครับเป็นเครื่องหนังนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมทีละลำดับทีละขั้นตอนนะครับ นี่เลยครับผมด้านหลังสวยๆเลยนะครับ 2.0e VVTi นะครับ Toyota Camry นะครับผมนะฮะนานๆจะได้มาทีนะครับคุณลูกค้ากับรถยนต์ที่สภาพดีๆแบบนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ สวยเลยนะครับผม สีสวย 80% นะครับผม นี่แหละครับด้านข้างก็จะมาพร้อมกับแผ่นกันสาดนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับผม ด้านซ้ายด้านขวานะครับนี่เลยครับผม สวยๆกันเลยทีเดียวนะครับคุณลูกค้าไม่ควรพลาดเลยนะคุณลูกค้านะกับรถยนต์ แต่ก่อนเนี่ยออกใหม่ๆนี่ล้านกว่านะฮะตอนนี้คุณลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับผมโอเคครับนี่คือบรรยากาศรอบนอกนะครับผมสีสันสวยงาม 80% นะครับผมนะฮะ ลำดับต่อไปครับเราไปรับชมชิ้นส่วนภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ มากันเลยครับผม นี่เลยครับผมโอ้โหภายในสวยๆนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นกระจกมองข้างก็สามารถที่จะปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนะครับภายในเป็นเครื่องหนังแท้นะครับคุณลูกค้านะครับผมสภาพดีนะครับผม นะฮะเบาะหน้าฝั่งซ้ายสภาพดีนะครับ คอนโซลด้านหน้าครับ สวยๆนะครับไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะครับแอร์แบ็ก นะฮะมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับ ซ้ายนะครับผมด้านหน้าซ้ายนะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้นะครับฟังวิทยุได้นะครับผมและคุณลูกค้าจะได้เป็นแอร์ระบบออโต้ด้วยนะครับผมใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับ ลำดับต่อไปครับ มาชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารด้านหลังฝั่งซ้ายครับ นี่เลยครับผม แล้วเนื้อของฟิล์มกรองแสงนะคุณลูกค้าจะได้เป็นฟิล์มยี่ห้อไฮคูด้วยนะครับผมนะฮะสวยมากคุณลูกค้าไม่ควรพลาดเลยนะฮะ ท่านใดที่มีสมาชิก ที่อยู่ในบ้านประมาณ 4-5 คนเนี่ย ไปไหนมาไหนเป็นครอบครัวได้แบบสบายๆนะครับนั่งแบบว่า โล่งๆเลยนะฮะคุณลูกค้าพื้นที่เหลือๆเลยนะครับนะฮะนั่งไม่เบียดกันนั่งไม่อึดอัดนะครับผมนะฮะ รถสวยๆคุณลูกค้าอยากจะดูอาร์คสักหน่อยไหมฮะ ผมแกะให้ดูนะครับอาร์คสวยๆนะครับนี่ครับรอยอาร์คนะครับมีครบทั้ง4ด้านนะครับผมนะฮะนี่คือรอยอาร์คที่ถูกสร้างขึ้นจากหุ่นยนต์ ที่อยู่ในโรงงานนะครับผมนะฮะ บ่งบอกถึงความเดิมนะครับรถไม่เคยชนนะครับคุณลูกค้านะฮะ โอเค ลำดับต่อไปครับมาชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งขวากันบ้างครับเริ่มต้นกันด้วย ด้านหน้าด้านหลังฝั่งขวานะครับขออภัยครับคุณลูกค้านะฮะนี่เลยครับภายในสมบูรณ์มากๆเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ แผงประตูก็จะมีช่องเก็บ เหรียญเก็บอะไรก็แล้วแต่ความสะดวกของคุณลูกค้าได้เลยครับมีลายไม้คาดให้นะครับผมนะฮะ นี่เลยครับ ด้านในนะครับผมและคุณลูกค้าไม่ต้องกลัว คนที่นั่งด้านหลังร้อนนะครับเพราะว่าจะมีแอร์หลังตรงนี้ให้ด้วยนะครับโอ้โหแอร์นี่เย็นฉ่ำมากเลยครับคันนี้แอร์เย็น ฉ่ำทั้งคันเลยนะครับ นะฮะเพดานอีกรอบครับ นี่ครับผมแล้วก็จะมีม่านให้ด้วยนะครับม่านบังแดดนะครับผมนะครับถ้าไม่อยากใช้ก็สามารถพับเก็บได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะว่าเวลาจะใช้ก็ยกขึ้นมานะครับให้เกาะกันนะครับผม โอเคง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะ มาชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งคนขับกันต่อครับ นี่เลยครับผม แผงประตูด้านหน้าฝั่งคนขับครับ กระจกสามารถ control ได้ที่ฝั่งคนขับได้เลยนะครับปรับกระจกซ้ายขวาสูงต่ำตรงนี้นะครับผมนะฮะ นี่เลยนะครับ สวยๆนะครับคุณลูกค้า นะครับ นี่เลยได้เป็นเครื่องหนังแท้ด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับ เบาะฝั่งคนขับก็จะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยแบบนี้นะครับผมนะฮะแต่ไม่ได้ฉีกขาดออกจากกันนะครับ นะฮะ นี่เลยครับผม สวยๆนะครับ ได้ความหรูหรานะครับคุณลูกค้านะครับได้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับผม เดี๋ยวเรามาชมหัวชมท้ายกันบ้างนะครับ มากันเลยครับผม รถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับคุณลูกค้านะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับผมนะฮะ นี่เลยนะครับผมฝากระโปรงหลังสวยๆนะครับ เดิมแท้จากศูนย์เลยนะครับผม มีสายโทรศัพท์เข้ามานะฮะ เดี๋ยวโทรกลับนะครับ ฮัลโหลครับ เดี๋ยวโทรกลับสักครู่ครับ ประมาณ10 นาทีผมโทรกลับนะครับ ครับครับครับโอเคครับ มีสายโทรเข้ามานะครับต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะครับ นะฮะน่าจะโทรมาสอบถามเรื่อง Vios นะครับเมื่อวานผมลง Vios สีดำไว้นะครับ เดี๋ยวเราชมการรีวิวคันนี้กันต่อครับ ไปชมชิ้นส่วนภายในเครื่องครับคุณลูกค้า โอ้โหรถสวยนะ สีสัน 80% นะครับคุณลูกค้าจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตามอายุการใช้งานแต่คุณลูกค้าคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่ารถคันนี้มีค่าตัวเป็นล้านนะฮะล้านกว่านะฮะ แต่ก่อนนี้ล้านกว่าแต่ตอนนี้นะฮะคุณลูกค้าซื้อกับผมคุณลูกค้าจะเป็นเจ้าของได้ในราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะ นี่เลยนะครับผมฝากระโปรงหน้านะครับผมเดิมแท้แน่นอนนะครับมอกยังอยู่ครบนะครับโตโยต้ายังอยู่ครบนะครับเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับ นี่เลยครับผมชิ้นส่วนภายในของเครื่องครับ โอเค ฟืบ นี่ครับ รอยเบ้าโช้คนะครับรอยอาร์คตรงเบ้าโช้คนะครับเดิมๆนะครับ ไล่มาเลยครับแผ่นเพจยังอยู่นะครับ แผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับคุณลูกค้า อาจจะมืดไปหน่อยนะครับต้องขออภัยนะครับ คานหน้าเดิมแท้นะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับเดิมๆนะครับคุณลูกค้า GS แบตเตอรี่นะครับสตาร์ททีเดียวติดไม่มีงอแงนะฮะโอเค ลำดับต่อไปผมจะไปสตาร์ทเครื่องแล้วนะฮะ เพื่อที่คุณลูกค้าจะได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์กันต่อนะครับ มากันเลยครับ นี่ครับเสียบเข้าไปนะครับ1 2 3นี่ครับเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับคุณลูกค้าแล้วเวลาเปิดแอร์นะง่ายแสนง่ายนะครับคุณลูกค้าสามารถกดที่ออโต้ได้เลยนะครับนี่เลยนะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับคุณลูกค้าสามารถปรับได้เหมือนอุณหภูมิแอร์ที่บ้านได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคนะฮะ เสียงเครื่องครับคุณลูกค้าเงียบมากนะครับสมกับเป็นรถยนต์ ที่มีมูลค่าค่าตัวล้านกว่าบาทนะครับผมนะฮะ เงียบสุขุมมากๆเลยนะครับนี่เลยครับ ผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ นี่ครับเครื่องดีมากนะครับ ไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับน้ำมันเครื่องใหม่นะครับคุณลูกค้าน้ำมันเครื่องใหม่น้ำมันเกียร์ออโต้ใหม่นะครับผมจัดการเปลี่ยนถ่ายให้คุณลูกค้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าผมอยากจะให้คุณลูกค้าได้ใช้รถยนต์ที่พร้อมใช้งานกันจริงๆนะครับผมนะฮะลองฟังเสียงเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับคุณลูกค้านี่คือเสียงเครื่องยนต์นะครับของ Toyota Camry คันนี้นะครับ 1 2 3เรียบร้อยครับผมนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota Camry นะครับตามสไตล์ของผมนะครับโบสขายรถยนต์มือ2นะครับคุณลูกค้านะฮะรถยนต์คันนี้ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับคุณลูกค้าจะได้เป็นรถยนต์มือเดียวป้ายแดงนะครับรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงกุญแจรีโมท2ชุดนะครับ ได้เป็นตัว 2.0 นะครับคุณลูกค้านะครับเครื่องยนต์ 2,000 เท่านั้นเองนะครับผมอัตราการเร่งดีมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเร่งแซงหรือว่าการขึ้นเขาลงเขานี่ดีมากๆเลยนะครับเครื่องช่วงล่างผมให้ดีมากสมบูรณ์มากๆเลยนะครับคุณลูกค้าจะได้เป็น รถยนต์มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สเอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับคุณลูกค้ายางใหม่แกะกล่องทั้ง4เส้นเลยนะครับผมรถพร้อมใช้งานกันได้เลยคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับผมซื้อกับผมมีการรับประกันการโอนนะครับโอนไม่ได้ผมคืนรถคืนตังค์เต็มจำนวนนะครับคุณลูกค้านะฮะโอเคครับถ้าสนใจไงก็เข้ามารับชมตัวจริงได้นะครับที่อำเภอเมืองนครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชนะครับแต่ถ้าหากคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมารับผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนกันเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้กับคุณลูกค้าได้ด้วยนะครับผมคุณลูกค้าสามารถนั่งรออยู่ที่บ้านได้เลยนะครับเดี๋ยวผมนำรถคันนี้ไปส่งให้นะครับโอเคนะฮะและก็มาถึงนะฮะ วินาทีที่ทุกท่านรอคอยนะครับว่าราคาคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า คันนี้ออกใหม่นะครับอยู่ที่ล้านกว่าๆเลยนะฮะคุณลูกค้าแต่วันนี้คุณลูกค้าเอาไปเลยนะครับในราคาแค่ 95,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าโอ้โหมันคุ้มมากๆเลยครับ 95,000 บาทได้อะไรบ้างผมย้ำอีกรอบหนึ่งได้รถยนต์มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สได้ยางใหม่4เส้นนะครับได้เอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดได้รถที่สวยดูดีสมฐานะคุณลูกค้าแน่นอนนะครับโอ้โหขับไปไหนมาไหนเนี่ย คนต้องมองว่าเราขับรถหรูเลยนะฮะคุณลูกค้าโอเคครับวันนี้ผมขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปวันนี้ผมไปก่อนนะและอย่าลืมนะคุณลูกค้านะโทรมาหาผมได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0855754369 วันนี้ผมโบ้นะครับต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับคุณลูกค้าไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ